เห็นสีแล้วร้องว้า พอกินเนื้อเข้าไปถามหาต้นพันธุ์ด่วน สวัสดีครับ พบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้มาแชร์คลิปขนุนพันธุ์เนื้อสีขาวนะครับ ที่กำลังมีคนสนใจนะครับ สนใจ ในชีวิตจริงมีคนสนใจแต่ในโลกออนไลน์ก็ยังไม่มีใครเม้นมาว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่วันนี้นะผมได้ผ่านะผ่าแล้วก็ลองให้ นำไปวางขายครับผม สุดท้ายครับคนคนคนกินนะครับ เห็นสีแล้วบอกเฮ้อนี่มันขนุนอ่อน คุณเอาขนุนอ่อนมาขายใช่ไหมท่านใช่ไหม พอลูกค้านะครับ ทานไปครับผมนะฮะ บอกคนขายว่าต้นพันธุ์อยู่ไหนหาต้นพันธุ์มาให้ด่วนเลย อร่อยมากใช่ครับ เนื้อเขาอร่อยมากก็ถามว่าทุกคนเคยกินไหมขนุนพันธุ์ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายขนุนเนื้อสีขาวนี่ฮะ เนื้อสีขาวครับผม รสชาติกินตอนสุกพอดีนะ อร่อยมาก มันรสชาติเหมือนว่ามันมีจุดเด่นของมันนะ คือความขาวนี่แหละ แล้วก็น่าจะเป็นขนุนที่ยอดฮิต ที่เป็นยอดฮิตเขากำลังฮิตกันสีขาวๆนะ แต่ว่าคันนี้เป็นขนุนของโบราณของไทยเลยไทยแท้เลยสีขาวพันธุ์ปุยปุยฝ้าย พอกินไปถามหาต้นพันธุ์เลยครับ ชอบครับมันมีความอร่อยความหอมที่มันไม่เหมือนขนุนเท่าไหร่มีความกลิ่นมันอ่อนๆครับผมความละมุนนะครับผม รสชาติดีมากเลยผมก็ไม่ได้อวยนะ แต่ผมผมก็ไม่คิดว่ามันอร่อยผมชิมไปมันอร่อยมาก แล้วผมก็ ให้เขาไปวางขายกันนะฮะ ขายได้ แล้วก็ขายหมด แล้วถามหาต้นพันธุ์ครับ โอ้โห สุดยอดมาก นี่คือขนุนพันธุ์ปุยฝ้าย ลองเม้นมาหน่อยว่าทุกคนเคยกินไหมรสชาติมันเป็นยังไงแตกต่างกันบ้างแค่ไหนครับผม